เตรียมสอบโอเน็ต ป หก ตัวอย่างข้อสอบวิทยาศาสตร์ ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อหนึ่ง ในการสำรวจนักข่าวแห่งหนึ่งพบสิ่งมีชีวิตต่างๆ ดังนี้ ข้าว หญ้า ควาย ตั๊กแตน นกกระจิบ หนอน งู หนูนา ปลาช่อน ลูกกบ ข้อใดคือห่วงโซ่อาหารที่ถูกต้องในระบบนิเวศดังกล่าว ข้อหนึ่ง หญ้า ควาย หนูนา งู ข้อสอง ข้าว หนอน นกกระจิบ ปลาช่อน ข้อสาม นกกระจิบ ลูกกบ ปลาช่อน งู ข้อสี่ หญ้า ตั๊กแตน นกกระจิบ งู เฉลย เหตุผลเพราะเป็นห่วงโซ่อาหารที่เรียงกันเป็นลำดับและเป็นไปได้มากที่สุดในการบริโภคต่อกันเป็นทอดทอด คือหญ้าเป็นพืชผู้ผลิต ถูกตั๊กแตนผู้บริโภคหนึ่งกิน ตั๊กแตนถูกนกกระจิบผู้บริโภคสองกิน นกกระจิบถูกงูผู้บริโภคสูงสุดกิน